2นะทุกคนเราก็จะมาเล่นให้ดูแต่อันนี้เรามาถ่ายในอันนี้นะโอเคเราเข้าไปเลยรอก่อนแบบหนึ่งขออนุญาตในเสียงรบกวนนะไปกัน ชาชาเออเราก็จะกดเล่นไปเลย เดี๋ยวเราขอตั้งกล้องแบบหนึ่งนะเดี๋ยวขอหาที่ตั้งกล้องแบบ ทุกคนวันนี้เราได้กล้องไปแล้ว โอเค ก็จะเห็นว่าเราลืมเอารถ โอเคเราก็จะต้องเลือกยานพาหนะ จะเลือกรถกระบะนะทุกคนโอเค เจอรถเราแล้วต่อไปเราก็จะ ขับไปเลยไป ว้าวทุกคนเบรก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 โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวรถเลี้ยวรถเลี้ยวรถอ้าวไม่ทันนะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวไปกดที่สัตว์เลยค่ะมันจะมีอะไรก็ไม่รู้มาด้วย เดี๋ยวเราจะไปดัด easy ให้ดูก่อนนะ โอ้อันนั้นมันดัดยาก ดัด easy ตรงนี้ ทุกคนทุกคนทุกคนเดี๋ยวไม่ทันได้ตั้งตัวเลยไอ้จอดจอดจอดเลย คนเรายังไม่ทันได้อะไรเลย เลือกรถอันนี้เหรอ เอ้ยไม่ใช่อัน ว้ายทุกคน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  ไปดิอันนี้มันยากเลยทุกคนเบรกนั่น นั่นทุกคนโอเคติดโอเคเข้าใจใช่ไหมทุกคน คือเข้าใจใช่ไหมว่าเราติดโอเค กดกดกดรัวกดรัวกดรัว กดไม่โดนโอ้จะทำอะไรกดอะไรก็ได้กด S โอเคโอเคเรามาเริ่มใหม่ละ ว่าจะมีคน ไม่ใช่กดเล่น เสร็จเลย
บ้านให้อย่างไรจะกินน้ำแข็งแน่
กดรถกระบะแล้วเราก็ มาเลย
มันนี่แม่ของกำ
เอ้ยลูก
ป้าเอาซ้ำมือแม่ครับ
ทำ YouTube อยู่ EP 3
ป๊อตแม่ขอยืมครับ แม่จะมากินน้ำแข็งกันได้ไหม